สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูเปียนะคะ วันนี้ห้องเรียนของครูเปีย วิชาประวัติศาสตร์ เราจะมาเรียนรู้จักกับปฏิทินกันนะคะ มาเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูเปียก็มีปฏิทินมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ นักเรียนช่วยกันดูสิคะว่าปฏิทินบอกอะไรนักเรียน ใช่จ้า วัน เดือน ปี วันที่ และวันสำคัญนะคะ จะปรากฏในปฏิทินเสมอ บอกวันทั้ง 7 วัน 1 วันจันทร์ 2 วันอังคาร 3 วันพุธ 4 วันพฤหัสบดี 5 วันศุกร์ 6 วันเสาร์ 7 วันอาทิตย์ ปฏิทินก็ยังบอกเดือนทั้ง 12 เดือน บอกวันที่และปีพ.ศ. ด้วยนะคะนักเรียน ปฏิทินก็มีทั้งหมด 12 เดือนนะคะ 1 เดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม เดือนที่ลงท้ายด้วยคมมี 31 วันนะคะ 1 มกราคม 2 มีนาคม 3 กรกฎาคม 4 พฤษภาคม 5 ตุลาคม 6 สิงหาคม และ 7 ธันวาคมค่ะนักเรียน เดือนที่ลงท้ายด้วยยนมี 30 วันค่ะ 1 เมษายน 2 มิถุนายน 3 กันยายน 4 พฤศจิกายนค่ะ นักเรียนค่ะเหลืออีก1เดือนก็คือเดือนกุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นเดือนที่2ของปี มี 28 หรือ 29 วัน ถ้า 29 วันแล้วจะมี 4 ปี 1 ครั้งนะคะ มาดูตัวอย่างปฏิทินกันค่ะ ที่คุณครูชี้ก็คือ วันที่ 18 ธันวาคม 2564 ตรงกับวันเสาร์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น 1 ธันวาคม 2564 ตรงกับวันอะไรคะนักเรียน ถูกต้องแล้วค่ะ ตรงกับวันพุธนะคะ ต่อมาวันที่ 24 ธันวาคม ตรงกับวันอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ วันศุกร์นะคะนักเรียน เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน การดูปฏิทินไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ปฏิทินสามารถบอกอะไรเราบ้าง ก็มีบอกวัน เดือน ปีนะคะ หรือบอกวันสำคัญต่างๆ ในรอบ1ปีนะคะนักเรียน นักเรียนหลายคนเนี่ยก็เริ่มดูปฏิทินกันแล้ว ก็อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ